กราบเรียนท่าน ดรพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ประธานในพิธีงานโครงการส่งเสริมอนุรักษ์ประเพณีบุญบั้งไฟตำบลบ้านเม็งประจำปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับผม นายสง่าคำเตือนใจ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเม็ง ในนามของชาวตำบลบ้านเม็งขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานโครงการส่งเสริม และอนุรักษ์ประเพณีบุญบั้งไฟตำบลบ้านเม็งประจำปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดในวันนี้ การจัดงานในครั้งนี้เกิดขึ้นได้จากชาวตำบลบ้านเม็งทุกท่านจำนวน สิบแปด หมู่บ้าน ร่วมกันผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น ได้ร่วมมือร่วมใจกันในการจัดงานในครั้งนี้และได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น และองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเม็ง
มื้อนี้บ่ทันได้จูดบั้งไฟได้ฝนตกแล้วเมื่อกี้นี่ ผมเดินทางมาจากเอ่อกายบ้านฝางมาดอนม่วงดอนม่วงมาหอดหนองเรือตกบัดหนองเรือมาหอดบัดเม่งบ่ทันตกเดี๋ยวจังหน่อยมันก็สิตกนะครับเดี๋ยวจังหน่อยก็สิตกก็ต้องขอชื่นชมนะครับพี่น้องชาวตำบลบ้านเม็งทุกคนนะครับที่ได้ร่วมมือร่วมใจได้มาเห็นความสามัคคีนะครับจัดขบวนแห่สวยงามนะครับมีลูกหลานเฮามาแต่งตัวเป็นผาแดงนางไอนะครับขบวน ฟ้อนล่ำที่มีความสวยงามเมื่อเช้านี่กับเมื่อเที่ยงนี่เมื่อบ่ายนี่ผมไปทั้งบ้านไผ่ไปตำบลภูเหล็กตำบลหินตั้งผมยังเลยเอา นะครับว่า ประเพณีบุญบั้งไฟของตำบลผู้ผู้เมี่ยงของเฮาเนี่ยจัดได้ดีผมบอกว่าไปเบิ้งเด้อตำบลผู้เมี่ยงนี่มีความสมัครสมานสามัคคีขบวนยิ่งใหญ่บ่แพ้บั้งไฟยโสธร นะครับผมมาเป็นประธานผมให้เจ้าของเนี่ยบ่แพ้บุญบุญไฟยโสธร จริงๆแล้วผมมาเป็นประธานเปิดทุกปีได้เห็นความตั้งใจของพี่น้องได้เห็นความตั้งใจของท่านนายกสง่าคำเตือนใจและรองนายกและฝ่ายบริหารและฝ่ายสมาชิกสภานะครับได้เห็นความตั้งใจของพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์สารวัตรผู้ซอยได้เห็นความตั้งใจทุกภาคส่วนทั้งฝ่ายการศึกษา นะครับก็อยากกราบเรียนว่าบุญประเพณีบุญบั้งไฟนะเป็นฮีตสิบสองของสิบสี่นะครับเป็นประเพณีที่เฮาอนุรักษ์สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนซึ่งมีความเชื่อว่าเฮาจุดบั้งไฟขึ้นไปบูชาพญาแถนพญาแถนก็จะประทานฝนลงมาไม่ให้เฮาเฮ็ดให้เขาปลาหน้าน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เขาปลาหน้าน้ำอุดมสมบูรณ์แน่นอนพี่น้องก็จะมีไล่ได้ไล่ดีนะครับกินดีอยู่ดีมีสุขนะครับก็ต้องขอชื่นชมทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเม็งนะครับได้จัดกิจกรรมดีๆให้กับพี่น้องในมื้อนี้นะครับก็ปีหน้าก็เอาให้มันยิ่งง่ายกว่าเก่านะครับครับในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรหนองเรือนะครับก็ได้มาอนุเคราะห์ท่านรองผู้กำกับท่านก็มาครับในโอกาสนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานประเพณีนะครับส่งเสริมอนุรักษ์ประเพณีบุญบั้งไฟตำบลบ้านเม็งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ บัดนี้ครับสวัสดีครับ